เอาซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้อง เพื่อมันกินบ่ได้ เนาะ สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเลาะ เบิ่งปลานิลครับพี่น้อง มาเลาะหาหิ้งปลาอยู่เขื่อนห้วยพุงคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มาหมายเก่าครับพี่น้องมาหมายที่มายิงมือปลานิลมื้อนั้นล่ะ ไอ้หมองตอเก่าครับพี่น้องเห็นมันขึ้นอยู่ ผมก็เลยตั้งใจมื้อนี้ตั้งใจสิมาเบิ่งปลานิลโดยเฉพาะ แต่ว่าย่างมานี่เห็นหมากอันนี้ครับพี่น้องนี่ นี่ เหลืองๆอยู่นี่ครับพี่น้อง เต็มต้นอยู่ไหม ผมบ่แน่ใจว่ามันกินได้บ่ไหม ผมก็เลยสิถามพี่น้องว่ามันกินได้บ่ นี่ เต็มต้นเลยเด้อครับพี่น้อง เห็นบ่เนาะอุ้ย พี่ครับพี่น้อง เหลืองๆนะเต็มต้นแม่นบ่ดกดกครับพี่น้อง เป็น ก็เรียกว่าผลไม้ป่าครับพี่น้อง เดี๋ยวผมพาหายางเลาะเบิ่งเดี๋ยวผมเอามาบิดให้เบิ่ง เอาหมากมันมา แกะให้เบิ่ง นี่ต้นมันเป็นแบบนี้ครับพี่น้องนี่ อันนี้ต้นมันถอนี่ สูงขึ้นไปพุ่น มันเป็นคือจังหมากเดาลิ้นไหมครับพี่น้อง หมากเดาลิ้นที่เคยกินแต่น้อยๆเดี๋ยวเด้อนี่มันมีหมาก เอาเนาะไอ้แงะอยู่นี่เดี๋ยวผมพาขึ้นไป เด็ดเอามาลองเบิ่ง มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่ เห็นอยู่หมากมันนี่ นี่ครับพี่น้อง หมากมันสีส้มคือจังสีหมากเดาลิ้นนี่ เดี๋ยวผมแกะให้เบิ่งเด้อ นี่ ตุ้ยรวยอยู่ไหม เป็นแต่แซ่บกระดอ กินกับแม่นครับพี่น้อง ผมว่าแม่นอยู่ล่ะกินได้อยู่ล่ะ ต้นมันคล้ายๆหมากลำไยครับพี่น้อง แม่นอยู่ดอก เฮ้ยบ่กล้าแตะเว้ย <laughs> ของกินหลายครับพี่น้องถ้าแม่นไอ้อยู่เทิงภูหน้าฝนนี่ของกินอยากหลายจักหน่อยแน่ ไปเดี๋ยวผมพา <laughs> ไปนั่งจอบเบิ่งปลาดีกว่าครับพี่น้องเดี๋ยวตอนแรกผมพามาขึ้นเก็บเอาอู้ดกคักขนาด เพื่อกินได้กินได้ก็จังสิเด็ด เอาไปฝากแม่บ้าน ไป พุ่นครับพี่น้องห่านยิงปลาผมก็ได้เห็นบ่อยู่โขดหินพุ่นนะที่มีห่มไม้อยู่พุ่นที่ผมเฮ็ดไว้ ว่านก็มาแล้วรอบนึงมื้อนี้มาอีกมาซ้ำไม้เก่า ไปครับพี่น้อง <coughs> ไปนั่งอยู่เทิงพุ่นละเทิงโขดหินพุ่นละมองเก่าจุดเก่าเลย ไป มื้อนี้ก็ใส่ลูกดอกเงียงพับนางเอกคนบันดอยคือเก่าครับพี่น้องนี่ ตรงตอนี่ครับพี่น้องที่ปลานิลมันเข้ามาดีๆมื้อนี้ผมก็เลยตั้งใจพามาจอบเบิ่ง ว่าสิกาว่าสินั่งจักฮอดค่ำเลยครับพี่น้อง ว่าสิเป็นจังไดสิพ้อจักโตบ่ มาครับพี่น้อง เดี๋ยวมานั่งซ้อมเบิ่งนำกันมื้อนี้ ว่าปลานิลสิเข้ามาอีกบ่สิเข้ามาแบบเมื่อวานนี่บ่ ลุ้นนำกันครับพี่น้อง ปลานิลเข้ามาอีกแล้วครับพี่น้อง สัตว์เลยเนาะ สัตว์เลยเนาะโดนครับพี่น้อง โดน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 โอ้ โอ้ โอ้ ตัวใหญ่บ่ ตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง คือสิบ่ซ้ำเมื่อวานนี่ดอกคือ แต่ว่าตัวใหญ่ ตัวใหญ่กันสิเป็นโลแล้วครับพี่น้อง โอ้ยเข้าขังซั่น เข้าไปขังซั่น เสร็จละเสร็จละ คือมุดเข้าป่าซั่นเนาะ ทีวีครับพี่น้อง มุดเข้าป่าพี่ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มุดตัวใหญ่อยู่ครับพี่น้อง โอ้ถือบิ้งเดียว ถือบิ้งเดียวถือบิ้งเดียว นี่นี่ครับพี่น้อง นี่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  โอ้เป็นโลเป็นโลครับพี่น้องเป็นโล เป็นโลกัน โอ้ สิเสียหล่อพ่อโดไว้คือเก่าครับพี่น้องเรื่องของเรื่องอ่ะบ่อยากให้มันตายคือสิบ่ตายดอกคือตัวนี้ ไปไปเดี๋ยวผมพาลงเอาข้างล่างดีกว่า ลงเอาโอ้โห ขึ้นยางไว้ดนครับพี่น้องมึงเนี่ย เสียบบ่ทะลุเลยบ่ห้อยสายเลยโอ้ยบ่หลุดบ่หลุดแบบนี้ ไปไปไป ผมพาลงเอาหมู่เก่าอีกครับพี่น้อง มันสิห้อยเวงสีเลยบ่ฮะ ห้อยข้าเวงสีก็สิบ่ตายเด้เนาะผมว่า <laughs> ย่านมันตายไปเดี๋ยวผมพาลงเอาเลยดีกว่าครับพี่น้อง เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อโอ้ โหดินแห้งอยู่ดินแห้งอยู่ โอ้ย โอ้ยเป็นโลครับพี่น้องเอ้ย2 โล 2 โลเก่าครับพี่น้องผมว่านี่2 โล2 โล หมู่บ้านนี่เบิ่งใส่พิษมื้อนี้ เจ้า2 โลก่อนเลยครับพี่น้อง โอ้เนาะ โอ้ เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปเบิ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวจะขอปลดเชือกก่อน อู้อู้ พี่ครับพี่น้อง เบิ่งพี่ละประมาณนี้ละ อู้ ตัวนี้ก็ โลเกือบ2 โลครับพี่น้องตัวนี้เกือบ2 โลเกือบ2 โล เดี๋ยวผมมาสีห้อยปาก ล่อไปเลย ย่านปลาตายครับพี่น้อง เดี๋ยวขอเอาเสียกห้อยไปเลยเด้อ แช่น้ำไปเลยครับพี่น้อง รอบักไล่ไว้ พวกกอก็กอได้กอดีเว้ย เกาะใหม่นี่ มัด คอไว้ครับพี่น้อง นี่ มัดคอไว้กับน้ำนี่ละโอ้ ก็ไปบาดนี้ ไป บาดนี้ ล่ามไว้นี่ละครับพี่น้อง ล่ามไว้มองเก้านี่ละ หอยล่อไว้นี่ละ ไปครับพี่น้องบาดนี้ มาครับพี่น้องบาดนี้ มานั่งซ้อมเมืองน้ำกันต่อ ว่าเอาปลานิลล่อแล้วบักลายสิเข้ามาบ่บาดนี้ บักลายหน่อยครับพี่น้องโอ้ย บ่ทันจ้อย <laughs> บักลายหน่อยครับพี่น้อง เข้ามาอยู่เด้ แต่ตัวมันทำดามผ้านี่แหละครับพี่น้อง <laughs> บ่ยิงดอกว่าเลยว่าถ้ามันถ้าขึ้นโจโดนๆก็บ่แน่คือกันล่ะ <laughs> เอ้า ยังบ่ได้เห็นหยังอยู่ครับพี่น้องผ่านไป 2-3 ชั่วโมงแล้วเพิ่งเห็นนี่แหละบักลายน้อยตัวเดียวนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวนั่งซ้อมอีกจักคราวนะครับพี่น้องหรือว่ามันสิ มีตัวเดียวเข้ามาแค่นั้นบ่แต่ละมือ มีปลานิลตัวเดียวเข้ามาต่อนี่แล้วก็สิแล้วเลยบ่เบิดมือ ฮะนั่งซ้อมมึงนำกันครับพี่น้องว่าสิแม่นตามนี้บ่ สรุปว่าบ่มีหยังกายเข้ามาเลยครับพี่น้อง ปลานิลก็บ่เข้าปลาโดก็บ่เห็น ไม้นี่ ปลาเข้าตัวเดียวครับพี่น้องถ้ายิงได้แล้วก็กลับโลด เป่าไปก็บ่เห็นหยัง ใครแน่แต่ ใส่เป็นโลเท่านั้นล่ะครับพี่น้อง <laughs> ปลานิลน่ะใครแน่แต่ตัวใหญ่ส่ำนั่นล่ะ ไปครับพี่น้องคือสิบ่ได้ซัดกันอีกแล้วล่ะกับบักลายนี่เดี๋ยวผมพาไปเก็บไอ้หมากเดาลิ้นก่อนไปฝากแม่บ้านครับพี่น้องไป ผมว่าสิพาเอาไม้สาวต่อยเอาดอกครับพี่น้องพุ่นน่ะ คือสิขึ้นบ่ได้ดอกคือ <laughs> ต้นมันสูงขนาด ต่อยเอาได้อยู่นี่ ไม้สาวผมนี่ ถึงอยู่ถึงอยู่ นี่ มินเอามินเอาเลย จุยกระจาย ก้อนไหนก้อน โอ้พวงนี้พวงใหญ่เลยครับพี่น้องเนี่ยพุ่น สัตว์เอามิ่มมาเบิดเพิ่งกันนะ โอ้พวงมันงามหนึ่ง จักกินได้บ่ได้เด้อครับพี่น้อง ต่อยไปก่อนแล้วเนาะ โอ้ยเหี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 ้ย โอ้พวงงามพวงงามพวงงาม โอ้เอาซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้อง เพื่อมันกินบ่ได้ เนาะ ถ้ามันกินบ่ได้ละสิ เมื่อยฟรี เนี่ย โอ้ ถ้ามันกินได้ จังมาเอาอีกมื้อหน้า ปะ สรุปว่ามื้อนี้ก็ ยังหมานคือเก่านะครับพี่น้องพี่ ได้ปลานิลเกือบ2 โลแล้วก็ได้หมากไม้ไปกินพร้อม <laughs> ไปครับพี่น้องเดี๋ยวผมเอาปลาไปอ่างไม้บ้านผมก่อนกับหมากไม้พร้อม ไป สรุปว่ามันคือหมากลำไยป่าครับพี่น้องผมไปถามพ่อใหญ่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบอกว่ากินได้แหละแต่ว่าเขาเจ้าบ่กินกันว่าซั่น มันอยากออกแบบ จืดๆเด้าลิ้นเฟื่อนลิ้นแล้วก็เป็นคิ้วๆพร้อม เป็นหมากขาเมียของแท้ครับพี่น้อง คุณ มีของมาฝาก
ลำไยเหรอ
<laughs> เอาอะไรเอาลำไยหรือเอาปลา
ไม่ใช่ลำไย
หมากลำไยปลา
เออใช่เหรอ
หมากลำไยปลาถามพ่อใหญ่เบิ่งแล้ว แวะกายทางมาถามพ่อใหญ่เบิ่งพ่อใหญ่บอกว่าหมากลำไยปลาว่าซั่นเขาบ่กินกันแต่เขากินกันนี่บ่ยั้งแล้วว่าซั่นเขาว่า <laughs> แม่นความเพิ่นครับพี่น้อง
อ้าว
ถ้ามันคนกินนี่มันบ่เหลือแล้วเบิ่งแหน่
แล้ว แล้วยังไงแล้วมันกินได้หรือเปล่า
งามคัก กินบ่ได้ กินมันก็กินได้แหละแต่ว่ามันหนึ่งเฟื่อนมันเฟื่อนแล้วก็จืดๆลองซิมเบิ่งแล้วหมากหนึ่ง
อืม
พาไปโรงพยาบาลพร้อมเด้อ <laughs> บ่แซ่บบ่แซ่บครับพี่น้อง พ่อใหญ่เราบอกว่าถิ่มได้โลดว่าซั่นเขาเจ้าบ่กินกันเอามาซื่อๆมันงาม นี่แหละเขาเอิ้นว่าสวยแต่รูปกินไม่ได้ <laughs> มาเดี๋ยวมาสั่งเบิ่งปลาดีกว่าครับพี่น้อง เจ้าของมาจากโล
อืมสองสอง
22แล้วซ้ำตัวเก่าเมื่อวานนี่เลยบ่เขาว่าบ่ถึงมาโล7โล7ขีด
อืม อืม
นะ มาลองเบิ่งกันนะเอาออก
เปิดให้หน่อย
ออกแน่น เอาหมากลำไยออกแน่หมากลำไยกินบ่ได้ อ่ะ เดี๋ยวเด้อเป็นศูนย์แล้วเป็นศูนย์แล้ว เป็นศูนย์มาลุ้นเบิ่งกันกับพี่น้องว่าสิจักโล โอ้ มือนี่แม่นครับพี่น้อง โอ้เห็นบ่เนาะเดี๋ยวผมเปิดไฟให้เบิ่งก่อน มือนี้ผมแม่นมือนี้ผมแม่น โล7 ขีด
เหรอ เธอบอกรู8ไม่ใช่เหรอ
เอ้ยโล7 ขีด บอกว่าโล7 ขีดนี่เห็นบ่ นี่ครับพี่น้องโล7 ขีดเป๊ะๆเลยมือนี้เว้ยแน่นอนแน่นอน
เสียความมั่นใจเมื่อวานไป
<laughs> เฮ็ดหยังกินดีล่ะ
ไว้ ไม่นึ่งแล้วอยากทำอะไรก็ได้แต่ไม่นึ่งแล้ว
เฮ็ดหยังกินเมื่อกี้นี่ <laughs> ย่านไฟไหม้หม้อย่านเสียหม้ออีกแม่นบ่
หม้อเสียไปแล้วห่วย
<laughs> คลิปนี้ก็คือสิได้ไว้ซ้ำนี้ก่อนล่ะครับพี่น้อง <laughs> หมานตัวเดียวอีกแล้วใครเนี่ยแต่หมานเป็นโลแค่นั้นล่ะมักลายก็ยังบ่ได้ซัดกันคือเก่า <laughs> มันต้องมีจักมื้อหนึงแหละครับพี่น้องที่สิได้ซัดมันนี่กับลูกดอกเงี้ยงพับนายเอกคนบนดอย <laughs> ไปครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ล่ะ นี่ยังนี่
กินมะพร้าวด้วย
เผากินบ่